การจบเกมและการนับคะแนนนะครับ การจบเกมนะครับ จะจบลงเมื่อทั้งผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ เห็นพ้องต้องกันว่า ไม่มีพื้นที่ให้เล่นอีกแล้วนะครับ โดยจะบอกว่าผ่านนะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่าไม่ต้องการที่จะวางหมากอีกแล้วนะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าผ่านเช่นเดียวกันนะครับ เกมก็จะจบลงนะครับ แต่ถ้ามีฝ่ายใดนะครับ บอกว่ายังไม่ผ่านนะครับ ก็คือจะต้องเล่นกันต่อนะครับ จนกว่าจะจบนะครับ เมื่อเล่นจบแล้วก็จะนับคะแนนดูนะครับ ฝ่ายใดที่ได้คะแนนมากกว่า ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ การจบเกมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมีผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ขอยอมแพ้นะครับ เกมก็จะจบลงทันทีนะครับ โดยไม่ต้องนับคะแนนนะครับ การนับคะแนนแบบญี่ปุ่น จะนับเฉพาะพื้นที่ว่างบนกระดานเท่านั้นนะครับ เมื่อจบเกมแล้ว หมากหรือกลุ่มหมากที่ตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายตรงข้าม ที่ไม่มีสองห้องจริงนะครับ หรือที่ไม่อยู่ในสถานการณ์เซกิ จะถือว่าเป็นหมากที่ตายแล้วนะครับ ต้องถูกหยิบออกจากกระดาน และกลายเป็นหมากเชลยนะครับ หมากเชลยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ หมากเชลยก็คือหมากที่ถูกจับกินนะครับ หรือหมากที่ตายแล้วนะครับ หมากเชลยนะครับ จะถูกนำกลับมาถมในพื้นที่ของฝ่ายตนเองนะครับ สมมุติเช่น ฝ่ายขาวนะครับ เสียหมากเชลยให้กับฝ่ายดำ10 เม็ดนะครับ ฝ่ายขาวก็จะต้องนำหมากเชลยทั้ง 10 เม็ดนั้น กลับมาถมพื้นที่ของตนเองนะครับ ในกรณีของหมากดำก็เช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในการเล่นแบบเสมอกันนะครับ ในกระดานมาตรฐาน 19 คูณ 19 เส้นนะครับ เมื่อจบเกมแล้ว หมากดำจะต้องคืนแต้มต่อให้กับหมากขาว 6.5 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนับรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝ่ายใดก็ตามที่ได้คะแนนมากกว่านะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ นี่คือตัวอย่างการนับคะแนนแบบญี่ปุ่นนะครับ บนกระดานขนาด 13 คูณ 13 เส้นนะครับ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเล่นจบเกมแล้วนะครับ ก็จะทำการสำรวจดูนะครับ ว่ามีหมากกลุ่มไหนบ้างที่ตายแล้วนะครับ บนกระดานนี้นะครับ ไม่มีหมากสีขาวที่ตายนะครับ ส่วนหมากสีดำนะครับ มีกลุ่มหมากที่ตายอยู่ 2 เม็ดนะครับ ก็จะต้องถูกหยิบออกนะครับ เพื่อเป็นหมากเชลยนะครับ โดยที่ หมากดำนะครับถูกจับกินไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ2เม็ด รวมกัน ฝ่ายดำก็จะมีหมากเชลยอยู่4เม็ดด้วยกันนะครับ และหมากเชลยนี้นะครับ ก็จะต้องนำกลับมาถม ในพื้นที่ของฝ่ายสีดำนะครับ ก็จะทำให้ พื้นที่ของหมากสีดำลดน้อยลงด้วยนะครับ วิธีการที่จะทำให้นับคะแนนง่ายๆนะครับ ก็จะทำการจัดเรียงรูปหมากใหม่นะครับ เพื่อให้ง่ายแก่การนับนะครับ จึงนิยมเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จะทำให้เรานับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูนะครับว่า หมากสีดำนะครับจะมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3นะครับ8คูณ3เท่ากับ24คะแนนนะครับหมากดำกลุ่มนี้มี24คะแนนนะครับ ส่วนกลุ่มนี้มี1 2 3 4 5 1 2 5คูณ2เท่ากับ10คะแนน เพราะฉะนั้นรวมกันหมากดำก็จะมี34คะแนนนะครับ ต่อมาเรามานับคะแนนของหมากสีขาวบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4หมากขาวกลุ่มนี้ก็จะมีคะแนนทั้งหมด5คูณ4เท่ากับ20คะแนนนะครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4หมากขาวกลุ่มนี้ก็จะมี16คะแนน1 2 3 4ส่วนหมากขาวกลุ่มเล็กนี้นะครับมี4คะแนน เมื่อรวมกันแล้วนะครับหมากขาวก็จะมีคะแนนทั้งหมด40คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หมากขาว ได้40คะแนนซึ่งมากกว่าหมากดำนะครับหมากดำได้เพียง34คะแนน ในเกมนี้หมากขาวจึงเป็นผู้ชนะครับ การนับคะแนนแบบจีน จะนับรวมพื้นที่ว่างและเม็ดหมากทุกเม็ดที่อยู่บนกระดาน โดยที่จะไม่สนใจหมากเชลย และไม่ต้องนำกลับมาถมพื้นที่ว่าง การนับแบบจีน จะนับคะแนนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายเดียวก็พอ เพราะว่าถ้ามีฝ่ายหนึ่ง ได้คะแนนมากกว่าครึ่งหนึ่งของกระดาน อีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้คะแนนน้อยกว่าอย่างแน่นอน และจะต้องไม่ลืมในการเล่นแบบเสมอกันบนกระดานมาตรฐาน 19 คูณ 19 หมากขาวจะได้แต้มต่อ 6.5 คะแนนบวกเพิ่มเข้าไปด้วย